Yo tunggu. Yo tunggu maksud nak ikan dengan maksud yo tak gamok nak mari ya. Buka diri yo ramai dak duduk. Buka dah.
อ๋อ
Kalau ngaku mak ni.
อ๋อ
Mana? Ngaku ya, memang ngaku emak ya.
คนทางไหนก็ได้นะครับ คนทางไหนก็ได้ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เมาะครับ เมาะนี่เขาเรียกว่าอะไรครับเมาะ
Panggil gapo ya tanyo?
Ya, ya, tidak kena yak.
Ha, ha, tak Melayu tak apa.
Tumba cupok.
Bukan lu lah.
Berah limo cupok.
Limo cupok. แปลว่าอะไรครับ
Kawoh ni limo cupok.
5 ลิตร ข้าวสาร
ข้าวสาร 5 ลิตร แล้วใส่อะไรอีกครับ
Berah.
น้ำตาล
Ya, tidak. Oh, ya.
ใส่อะไรครับ ข้าวแกง
Ni, ni. Oh, ya, ya, ya. Oh, ya. ใส่
Cupok.
อ๋อ ใส่ข้าวสาร 5 ลิตร แล้วก็
ผมครับ
Nama ยี่หร่า
ยี่หร่า
1 ลิตร Betul? Oh, ya, ada ya. Yang dong, dong, dong. Macam mana lagi? พริกไทยป่นด้วย 10 บาท ประมาณ 10 บาท
Pakar.
Ubi kau ni, ubi tu.
Ubi 5 kilo. Jagung.
น้ำตาลทราย ฮัลโหล ไม่ น้ำตาลทราย มันต้องยังอีก อย่างสุดท้ายน้ำตาลทราย แต่ว่าอันนี้ข้าวโพด 5 กิโล โอเค ถั่วแดง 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 2 กิโล แล้วก็มันจะมี
ข้าวโพด
ข้าวโพด ใช่
ข้าวโพดแล้วฟักทอง
นี่นะ ยัง อ๋อ 3 กิโล ใช่นะ แล้วก็จะมีกล้วยดิบด้วย Pise apa pise?
กล้วยนี่เป็นพวงนะ ถ้า
Hak gigi dah jeluk-jeluk ni tu.
อ่า กระทะนี่เป็นพวงพวงแล้วก็พวงสามพวง แล้วก็ เป็นโหยมะพร้าว
มะพร้าว
เท่าไหร่20 ลูกต่ออันนี้มะพร้าวแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลนี่ใส่สุดท้ายมาเป็นโล9 กิโล ใช่ แล้วก็ผสมผสมผสมต่อมานี่
คนไปเรื่อยครับ
คนเรื่อยๆใช่ให้แห้ง
เมาะอายุเท่าไหร่แล้วเมาะ
Tanya tu apa je? 60 กว่า Tanya apa je macam กี่ชั่วโมงใช่ไหมเมื่อกี้
ชั่วโมงหนึ่ง
Ni yang mengikut gas lah tak boleh tak boleh cak wela baik tu.
อันนี้ เราตั้งตั้งแต่เช้าประมาณ7
Cak wela baik tu dah. Kira
โมงใช่ไหมเราตั้งแล้วก็อันนี้อยู่ที่เรากวนแล้วก็ไฟด้วยถ้าไฟหอใช้ทีก็คือ ประมาณบ่าย 2แหละสุก ประมาณนั้นใช่ ถ้าจะให้อร่อยอีกก็ให้ต่ออีกเวลา
เกิดมะพร้าว
จะได้
Dia nampak baik ni dengan
อ๋อยกอันนี้ก็ไม่ได้ใส่แบบนี้
oh ya dia
คน
นี่ครับฝีมือคน กวน
วันอาซูรอ
อาซูรอครับ นี่ครับนี่อีกคนหนึ่งครับ
ดูพิธีกรรมครับ เขาเรียกว่าอะไรนะ ขนบธรรมเนียมประเพณีครับอันนี้เขาเรียกอะไรครับกะ
เขาเรียกบูบูซูกอ เขาเรียกภาษาถิ่นใช่แค่ว่าบูบูซูกอนี่บูบูซูกอหมายความว่า
บูโบซูรอ
เวลา ทุกคนใช่ไหมมารวมตัวแล้วก็พาคนละนิดคนละหน่อยพากล้วยมาพาข้าวโพดหรือว่าพาข้าวสารที่มี พามาก็มารวมกันที่เรียกว่าบูบูซูกอ
ใส่อะไรบ้างครับเนี่ยเครื่องปรุง
อันนี้เครื่องปรุงก็จะมีถั่ว แดงแล้วก็ข้าวโพดข้าวสาร แล้วก็กะทิ ใช่แล้วก็เครื่องเรียกว่าอะไรนะ ยี่หร่า
ฟันไปไหนหมดเลย
อ๋อ
ฟันไปไหนหมดกินแต่ขนม
ยี่หร่า
อันนี้กี่
ถ้า
ชั่วโมงมันจะสุกครับเนี่ย
หลายชั่วโมงอยู่อันนี้ตั้งแต่เช้าแล้วต้มข้าวก็คือถ้าสุกนี่ไม่ได้ยังไม่ใส่กะทิ ถ้าแห้งจากนี้ก็คือใส่กะทิใส่กะทิเสร็จพอแห้งเกือบแห้งนี่ก็ใส่ข้าว น้ำตาลอยู่ที่น้ำตาลพอใส่น้ำตาลเสร็จก็คือ เสร็จ
มีอะไรมีข้าวโพดนี่ถั่วดำด้วย
ใช่มีกล้วยด้วย
กล้วย
กล้วยดิบ แล้วแต่นะถ้ามีอะไรก็ใส่ได้ทั้งนั้นก็คิดจะมีเผือกด้วยอ๋อใช่มันหอมมัน
มีฟักทองด้วยไหมครับเนี่ย มีเผือกด้วย
เผือกแล้วก็มัน
กี่ชั่วโมงครับจะสุกกันเนี่ย
นี่เกือบแล้ว
เอา คนมันจนแห้งใช่ไหมครับ
ใช่
จนมันเหนียวครับ
จนมันเหนียว
เหนียวคนไม่ได้
แล้วสีมันจะเปลี่ยนไหมครับ สีมันจะเปลี่ยนเป็นสีดำไหม
สีจะเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนสีใช่
เริ่มดำ อันนี้สีน้ำตาล เรียกอะไรอาซูรอ เริ่มสีเขียวเริ่มเหนียวขึ้น นี่สุกยัง ใกล้จะสุกแล้วครับตัวนี้ ใกล้จะสุกแล้ว ตักไปชิมครับ ตักไปชิม <laughs> ครับ จับจับจับ จับ เอาชิม ใส่ในกะลา เอาไปชิมครับเอาไปชิม ไม่เอาไปเอาไปด้วยเอาไปด้วย เอากลับไปกองร้อย <laughs> ครับ นี่ครับเห็นไหมมาดูใกล้ๆ เอาละ ยอดครับ นี่ตรงนี้นี่ ไป ชิมไหม ยอดครับ